ตอบแทนกับ
ไปกี่โมงอ่ะ
น้ำมันที่ยังไม่ได้บอกแกยังไม่ได้แจ้งแกไปใช่ไหม
เอาล่ะกราบสวัสดีทุกคนทางบ้านทุก
แจ้งมาแล้ว
แจ้งไปแล้วใช่ไหม
ท่านด้วยนะคะวันนี้มาพบกับ
เอาแล้วจะแจ้งต่อมัน
ช่อง Easy Go วันนี้ก็จะมาหลอก
ยัง
ก็แก
คนด้วยการ
ตอนเราให้ผมใช้
ฉีดสเปรย์ปืนปลอมก็เอาสเปรย์
ยังไง
แจ้งมาแล้ว
ขึ้นมาเลยจ้า
เออตอบแทนให้หน่อยวัสดุเหลือเท่าไหร่ยังไงประมาณยังไงจะไม่ได้
แล้วก็ใส่รหัสตามนี้เลยอะ ใส่รหัส 1 0 4 7
น้ำมันพี่ก็แจ้งแล้ว
เออ
1,800 1,800 แล้วก็
3 อุ้ย
ต้องใช้สอยไปก่อนแล้วกัน
ของเดือนกันยาให้ไปรวบไปตุลา
3 3 0 3
ใช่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 พี่ตอบผิดแล้วแกบอกว่า
เลย
8 0 3 ตัวนะจ๊ะ
ไม่ได้เหลือครึ่งเดียว เพราะ
บอกมากับหวานไง
สามพิเศษ เออ
โอเค ให้น้องๆพิมพ์ตามนี้ไปเลย
งั้นเดี๋ยวไม่ทางนั้นเดี๋ยวผมแจ้งเดี๋ยวไม่เดี๋ยวพี่คุยเดี๋ยวพี่แจ้งใช้สอยแกไป
โอเคนี่ไงได้แหละ
ตัวล็อกก็โอเคแหละ
อ้าว
ไปทัก
ดาว
พิมพ์ใหม่หมดเลย
ไปก่อนแล้ว
อย่าพิมพ์ใหม่นะ
โอ้ยสีนี้ด้วยนะ เยอะๆไม่ต้องขัดพิจารณาแล้ว ไม่เก็บเลยนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บอกคุณ ตรัสขอพักล่างหน่อย
7 3 0
แต่มันเล็ก
เริ่ม
3
ของพี่นะ
กินนะ
8 0 0 0
ตัวไม่ออนใหญ่อันใหญ่ แต่ขนาดเนี้
แล้วก็
ยกำลังพอดี
เขาเรียกว่า
ของพี่คือนั้นน่ะมันจะใหญ่เลยดาว
คัดลอก
ได้อยู่
โอเค
แข็งตู้ไหม
นี่ไงได้แล้วทุกคนพิมพ์ตามนี้เลย
ไม่แข็งหัว
นี่หมูหมี่หมูนี่ของซุปเปอร์ล็อก
พิมพ์ตามนี้เลยนะจ๊ะนี่พิมพ์ตามนี้เลย นี่ก็จะได้เลย
ผมซื้อมาอันเลยเป็นเนี้ยแต่มันสามช่อง
โอ้ my god ได้เป็นผู้บริสุทธิ์งั้นเดี๋ยววางฉีดสเปรย์
สามช่องแล้วมันใช้งานลำบาก มันต้องแบบใส่ข้าวน้อยๆไม่มันใส่ข้าว
มันจะใหญ่กว่านะอันนั้น
เออ
ใส่กับ
เรียบร้อยเหมือนไหม
เอาไว้ก็ดีเลย
เหมือนนะดูไกลๆเหมือน
ไอ้นั่น
แต่ทำ
เลย
ของเราของหิ้ว
ไปทำมาคือกับข้าวมีอย่างเดียว
กระเป๋าหิ้วได้นะน่ะมันจะง่ายอันนี้มันแยกออกมา
โอ้โหก็เลย กับข้าวสองอย่างมันไม่ได้
ต้องหาถุงใส่เอง
เฮ้ยอันนี้ก็น่าเกินนะเนาะ
แต่ชอบที่มันเป็นแก้วแล้วก็กลิ่นมันไม่ติด
ใครเป็นผู้โชคร้ายนะ
ที่ขนาดนี้กำลังดีจริงดาว
แล้วต้องเอาไปที่คนเยอะ
ใส่ข้าวเนี่ย
ใส่ข้าวหนึ่งมื้อ ไม่ได้แค่อย่างนี้แหละพี่
ใส่เนี้ยกับข้าวเราทำกับข้าวมาแล้วเรามาอุ่น มันร้อนไวกว่า
เฮ้ยมีคนได้แล้วมีคนหลงกันแล้ว
มันไม่ร้อนด้วยมันจับง่าย
มันแล้วมันจับได้แล้วมันร้อนไวเวลาอุ่นมันจะร้อนไวกว่าเซรามิกดาว
ร้อนไวกว่าเหรอพี่เจี๊ยบ
ไวกว่าจริง
เฮ้ยยังไง
แค่รู้ว่ากลิ่นมันไม่ติด
แล้วล้าง
ซุปเปอร์ล็อกเหรอ
แก้ว
เอาตายเอาไม่เป็นไร
ดาวล้าง
ทำเองโดนเอง
ใช่แต่ถ้าเป็นพลาสติกก็คือกลิ่นมันติดแล้วก็ความมันมันก็
ล้างไม่ต้องกลัวครอบมันไม่ต้องกลัวมันเป็นแก้ว
ใช่ใช้อย่างมือถ้าใช้ไปสักพักอะ ล้างไม่ออกมัน
ถ้าแบบนี้ต้องไอ้นี่ต้องของไอ้ซุปเปอร์แวร์ไอ้ทัพเปอร์แวร์ดิทัพเปอร์แวร์นั่นน่ะ
เฮ้ยคุณมายืนทำอะไรตรง นี้อ่ะ
ทัพเปอร์แวร์ถ้า
ใช้
ปากซ้ำลงไปปากกาโอ้
ทัพเปอร์แวร์เลยมันไม่มีแก้วนะพี่
เออไม่หมายว่าถ้าเป็นทัพเปอร์แวร์มีพลาสติกมันดีกว่าไงดีกว่า
โหเยอะมากเลยอ่ะ แม่แก
ที่ใช้มาตั้งนานนาน
ทัพเปอร์แวร์ราคาแพงเคลมได้
เออ
ขออภัยนะคะ
ฝาแตก
แต่ว่า
โอ้
อะไร
กลิ่น
โห
นั่นได้
เสิร์ฟยิงเสิร์ฟไปเลิศ
พลาสติกมันพอมันเป็นพลาสติกอ่ะมันก็ดูดกลิ่นอยู่ดี
วู้วู้แล้วก็ทำท่าให้เหมือนด้วยนะทำท่าแบบว่า
มันต้องใช้เกลือ ใส่แล้วเขย่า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 
นั่นนะ
มันต้องกินแล้วมันปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ต้อง
นี่ไงเหมือนปะ
ใช่
ทันที
แกดูดิ
อันนี้ก็คืออยากจะยังไงก็ปล่อยไว้ได้
ใส่เกลือแล้วต้องเขย่าเขย่าแล้วพวกพลาสติก
แล้วถูกไหมอันเนี้ยซุปเปอร์ล็อกเหรอ
มันก็ได้
เหมือนป้าเฮ้ยอ้าว
กล่องที่หนูซื้อมา 100 บาท
ไปไม่ได้
มันมียี่ห้อ Lock and Lock
กล่องโกบาทละร้อย
ไม่แต่ซุปเหมือนซุปเปอร์ล็อกมันจะเป็นเจ้าแรกไหมอ่ะ
ไม่ใช่
เออไม่
ไม่ใช่
Lock and Lock
ยาก
เลยล็อกแอนล็อก
แล้วไอ้ล็อกทำ
ล็อกแอนล็อกดีกว่า
โอ้แต่ราคาจับไม่ไหว
โอเค
มั้งอันนึง 200 กว่าบาท
Lock and Lock ก่อนได้เนี่ยซุปเปอร์ล็อก
แล้วครับ เราเจอคู่
ล็อกแอนล็อก
จับถ้าไม่จับ
ของเราแล้ว
ก็ราคาแบบไอ้ Tupperware เลยใช่ไหมแบบไอ้
นี
ถูกกว่า Tupperware
่
ไอ้
แต่ว่ามันแพงเพราะว่ามันเป็น
ไปเรียนคุมอน
มีต่อ EP 2 นะคะ บ๊ายบาย